ลมตะวันออกนำความชื้นเข้าไทย ฝนมาก่อนหนาว ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคลิปนี้ค่ะ ช่วงวันนี้ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม ยังมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม และร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ทิศทางลมแปรปรวน ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักและฝนตกสะสม ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน คาดว่าจะมีลมตะวันออกพัดปกคลุม มีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรก หลังจากนั้นจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยังต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนอง เริ่มมีสัญญาณเปลี่ยนแปลงทิศทางของลม มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาเป็นช่วงๆ แต่กำลังยังไม่แรงนัก ฝนบริเวณทางตอนบนเริ่มลดลงใหม่ ฝนบริเวณทางตอนบนเริ่มลดลง โปรดติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไป